จังหวะ bump เนี่ยจังหวะ bump เพราะจังหวะ bump เนี่ยใครที่ไม่รู้เนี่ยไปปรับโช้คในจังหวะ bump ให้มันแข็งอะ โช้คพวกนี้มันใช้งานแป๊บเดียวก็ต้องไปรีวาลแต่วัสดุอุปกรณ์เนี่ยมันทำให้แข็งแรงได้ นะฮะมันทำให้แข็งแรงได้แต่มันจะทำคุณสมบัติเนี่ยให้มันใช้งานได้ในขณะที่ถนนทั้งเส้นก็ไม่เหมือนกันนะมีหลุมมีบ่อมีเรียบไม่เหมือนกันแต่ในสนามแข่งเนี่ยไม่ว่าเขาจะวิ่งกี่รอบกี่รอบเนี่ยสนามเขาเนี่ยมันเรียบเหมือนกันหมด นะเขามีค่าของความร้อนของสนามเพื่อให้ช่างต่างๆเนี่ยปรับยางปรับโช้คปรับแหนบปรับสปริง ถูกไหมครับการปรับยางปรับโช้คปรับแหนบปรับสปริงเนี่ยที่จะไปวิ่งในถนนเรียบๆแต่อุณหภูมิหลากหลายบางทีฝนตกมั่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยาก นะเพราะนักแข่งเอ่ยช่างช่วงล่างนะที่เป็นทีมงานเนี่ยเขาก็ปรับมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายหรอกครับนะมันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายในสนามแข่งถูกไหมแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นด้วยตานะฮะแต่มันจะทำให้ยางโช้คแหนบสปริงก็ปรับง่ายขึ้น นะครับแล้วตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นนะฮะหมายถึงมันมันแบบมันการทำให้มันหักล้างแรงกันได้เนี่ยมันทำให้แรงส่วนเหลือเนี่ยน้อยลดการวิ่งของรถการเกาะถนนต่างๆจะดีไปหมดความปลอดภัยมันจะมาอย่างเงี้ยนะฮะ